สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
พี่ล่ำพี่ล่ำพี่ล่ำถ่ายรูปให้เนี่ย
ซีมานะคะ ก็ทักป้าก็กำลัง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายตรงหมู่
เป็น
กำลังเตรียมงานค่ะ
มาถ่ายรูปน้ำเล่าคนดัง
นี่ก็แม่ อันนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ มีรถตู้นะคะ เดินทางมา2 คันเลยนะคะทุกคน โอ้โห นั่นไงคนกำลังลงมา เราก็ทำงานอยู่นะคะตอนนี้ สงสัยเราจะได้ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมคะ ถ่ายคลิปได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว ขึ้นองค์ปู่ อ๋อ มาจากทำบุญ
เตรียมทูบเพื่อนหน่อยจะไปจุดธูป
ทำบุญแล้วก็แวะมา ธูปมีอยู่ ค่ะ FC ห้องน้ำอยู่ทางปุ่นเด้อค่ะ ห้องน้ำพี่ค่ะย่างมาทางพี่ค่ะ ห้องน้ำพี่ค่ะทางพี่ ย่างตรงไปทางปุ่นเลยค่ะปุ่นตรงปุ่นเลยค่ะ มากราบไหว้ขอพร ถ่ายรูปเพิ่นมาแต่ไสล่ะย่า
มาจากหนองคาย
มาจากหนองคาย มาเที่ยวมาไหว้ขอพร ขึ้นด้านบนก็ได้ค่ะ ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นเด้อค่ะย่างข้ามไปทางพุ่นก็ได้ค่ะห้องน้ำ
ขึ้นไปได้เลยค่ะ ไปถอดข้างบนได้ นะคะ นี่ก็วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะ เดินลงไปทางบันไดฝั่งนู้นนะคะ ห้องน้ำ พระก็มานะคะ การพระอาจารย์
เดี๋ยวเอา ธูป เดี๋ยวเอาธูปมาให้เด้อค่ะ เดี๋ยวเอาธูปมาให้นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะ ป้าแตนอยู่นู้นค่ะป้าแตนอยู่นู่นค่ะนู่นค่ะ
ที่ว่ามาทางเข้า
ค่ะ ตัวเล็กๆค่ะป้าแตนตัวเล็กๆนี่ค่ะนี่ค่ะเพิ่นเดินอยู่ข้างล่างนี่ ค่ะนี่ค่ะจ้ะ
ได้แล้วแม่นบอกค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว อ้าวพอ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 
ค่ะธูปเก้าดอก
มีคาถาองค์ปู่นะ ห้องคาถาองค์ปู่สะก้อนนะคะค่ะ
ใส่ประงานใส่ประงาน ยังว่าเห็นบ่อยู่บน ใส่ประงาน
ใจ
เลขรู้เลขให้มันแน่นอนกัน
จากหนองคาย
ไม่ใช่ผู้เฒ่าเฮ็ดเนาะ
สอง
พอน่ะมันแตกอยู่แม่เขาเฮ็ด
รถตู้นะสองคันเลยทีเดียวนะ
อันตราย
จ้ะ วันที่10 ธันวาก็เรียนเชิญนะคะ
น่ะมันแตกแล้วเขาแล้วแล้ว
แม่แม่ป้าป้านะคะมาร่วมงานของ
พูดตัวพูดมันแตกงานซีเฮ็ด
จ้ะ
โค้งมันนี่แหละ
เอาไม่อีกไปอันมันคนหลายคน งานที่นี่นะเก้คอยในโต๊ะออฟฟิศน่ะ มีสองสามอันอยู่เป็นแบบรถขีด
ประจำวันพุธ
แม่
ฟ้ามาเป๊ะ ว่าสามตัวมาขึ้นแล้วสามตัว
ขอพรเรื่องสุขภาพ
จับแม่นแท้
ขอเรื่องอะไร
จังว่าแม่นเป๊ะเลยเนี่ย เดี๋ยวเป๊ะเลย
มีคาถาองค์พ่อปู่ด้วยค่ะมีคาถาองค์พ่อปู่นะคะตั้งนะโมสามจบ จ้ะ ตั้งนะโมสามจบ
พี่แอนไอเอมันเอาปิงปองมาหรือยัง
นี่ค่ะป้าอยู่นี่ จะได้มาอีก ถ้าผู้ใดได้สามโตหกโตก็มาอีกเด้อค่ะ
อย่าฝ่าแต่ถูกอยู่มันยาวอยู่ หาคนสวยคนนี้
เอาท่องพร้อมกันก็ได้นะคะ เอาท่องพร้อมกันก็ได้นะคะ
เอา
เอาท่องเลยค่ะ
หาวัดเดียว
สิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ ตั้งชื่อนามสกุลนะคะ อธิษฐานได้เลยค่ะ ทุกท่านนะคะความสำเร็จนะคะ ความเรียบร้อยเรียนเรียนเรียนรับ โชคดีโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ของอยู่ด้านโน้นนะคะ มี ตั้งขาย ก็เริ่มติดปิงปองแล้วงานนี้ การวางปิงปองให้ท่านผู้ชม ปิงปองสีขาว
ระวังกล่องลมด้วยจ้า บ้านอยู่นี่แล้วบ่จ้า บ้านอยู่นี่แล้วบ่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี